เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขาบอกเขาจะมาแบบปึ้ง
จริงเหรอ
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้แอบเมากันข้างในห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะว่า เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องมีแนะนำตัวกันอีกรอบชีบะ
ค่ะ
น้องบัวน้องบัววันนี้น้องบัวจะมาแบบไหนอะธรรมดาปะไม่ค่ะพี่หนูวันนี้หนูมาแบบปึ้งอ่าคาดหวังแล้วเนี่ยคาดหวังแล้วเนี่ย
แย่ละ
แย่ละวู้วู้ว้า
สวัสดีค่ะ บัว Cosmos ค่ะ เออ
ว้าย
จ้าเสียง
เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงมัมหมี่น้องบัวแบบอุ้ย
อุ้ย
มันหน้าใครเป็นมัมหมี่นี่อุ้ยแล้วเมื่อกี้
มา เขาบอกว่าน้องบัวอย่าเพิ่งรีบโตลูก
อ๋อ
หรือว่าโตได้แล้วคะโตได้ยัง
ได้แล้ว
โอเคนะ
อ๋อโอเค
โอเค
มาพี่ซีนตัวแม่ตัวมัม
โอเค one two three S C to the E M E
เออ
S C to the E M E หนูชื่อซีนโฮหนูไม่ได้โบซีนโฮต่อไปต้องเลิ
เอ เอ โอโอโอเออ
ก ทำถูก เพราะว่าอะไร เพราะว่าบัวบอกบัวจะปึ้ง
แล้วคือ
ก็เลยคิดเลยเมื่อกี้สดๆ
ไม่แล้วเตรียมกันอยู่สองคน ที่เหลือ
รู้กันอยู่สองคนโอเคจับมือ
ที่เหลือคือไม่ได้เตรียมนะ ที่เหลือคือแบงค์นะเรียกว่าไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่ะ ที่เหลือเดี๋ยววันวันนี้เราจะไม่ได้วัดกันแค่เสียงเลยเลยนะ เราจะมาวัดสมองด้วยวันนี้ เออ
เออ
สู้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 
เอาเลย
ลุยตีลังกาอีกสักรอบไหม
อืมให้
เออ
ให้เกียรติส้นสูงและกระโปรงขาสั้นของพี่นิดนึงดิขอแบบเรียบร้อยน่ารักแล้วกันวันนี้เออวันนี้แบบเรียบร้อย
อ่ายังไงยังไง
สวัสดีค่ะ ปิ่นค่ะ
อ่า
เบาๆเนี่ยค่ะเบาๆ
น้อยแต่มากเรียบแต่โก
ติดแกมไง
สุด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 
เออ เออ ชอบเสื้อเขียวเหมือนกันค่ะ
ๆว้าวต่อไปต่อไป อันนี้ก็ตัวเออคนเด็ดคนดังอีกหนึ่งช็อตช็อตเด็ดคนดังมา
เออขอสักหนึ่งมุกมา
ไม่คือจริง ๆ แล้ววันเนี้ยคือแต่งตัวมาติดแกรม
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ อะไรติดนะ
สาววายสมองไหล
แจก moment แจก moment อ่ะมามา
อ่าอ่าอ่ามา
มามา
เราขอพื้นที่นิดนึง
เฮ้ย ต้อง center เหรอ ต้องยืน center เหรอ
อ่ะทุกคนหลบเฮ้ย หรือว่าจะตีลังกา
คือให้ทุกคนได้เห็นไง
ยังไงอะตอมอะตอมอะตอมเขาต้องการ center
เขาต้องการเขาต้องการพื้นที่เขาถามด้วยค่ะ
เขาเขาต้องการพื้นที่
ขอ space ให้เดวิดนิดนึงค่ะ
โอเค สวัสดีพี่ๆชั้นหนึ่งแล้วก็พี่ๆชั้นสองนะคะ
อุ้ยโอ้
สวัสดีค่ะ เดวี่ค่ะ
save ค่ะ save
คือ
save
อะตอม
ไม่ก็บอกแล้ว วันนี้ชุดเรามาแบบว่าติดแกรมแต่เราไม่ติด
อ่าเมื่อเมื่อกี้ไม่ได้ติดแกมนะคะเขาเรียกติดพื้นค่ะ เมื่อกี้คือการติดพื้น
ใช่ ไม่ได้ติดแกม
ใช่ มันคือการแนบไปกับพื้นเลย
คือ
ถูก
เอาดูดูอะตอมอะตอมทำท่าเมื่อกี้ใหม่ดิ
พี่ตอมอย่ายอมแพ้อุ้ยอุ้ยอะไรติดหน้า
ทำท่าเมื่อกี้ใหม่
ไม่มี
ความน่ารักหรือเปล่า
ขี้ขโมย ขี้ขโมยช่วยด้วยอามาอะตอมมาตอมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ test prop แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมีพอเหรอ อ๋อแข็งแรงอ่าอ่าอ่า
คืออะไรก็ได้ ห้ามเหยียบ
ห้ามห้ามพัง
ห้ามถล่ม
ไม่ได้เหยียบจะเหยียบเลย เอาเอายากเอายาก
อ่ามามามา
เอายาก
เอาเลยสามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะอะตอม Cosmos ค่ะ
เอ้ย
ชอบเกินไป คือจังหวะเมื่อกี้ที่มันที่มันสั่นอะคือไม่ได้กลัวพี่ตอมนะ
เอางี้
คิดอยู่ว่าแพงปะวะ
คือเมื่อเมื่อกี้เกือบใจหาย
ใช่
จริง ใครใครเมื่อกี้ใครต้องใครจะเป็นลมต้องยาดมนะคะ อย่าลืมไป The Greatest Grand Sale นะคะเผื่อมีเผื่อมี
อ่ ใช่ ถูกต้อง
ไม่ได้ไม่ได้รอบเดียวรอบเดียว
รอบเดียวค่ะ มาแคมู
อ่ะต่อไปต่อไป
ได้เวลาของหนูแล้วลูกไอ้จิ๋วจิ๋วหลิวของแม่
มูสู้ค่ะลูก
หนูต้องสู้แล้วลูก สู้
สู้แล้วสู้แล้ว มันเหลืออะไรให้หนูเล่นบ้างอ่ะ
แค่ยิ้ม ไอ้
อุ้ย อันนั้น อันนั้นเล่นทุกวันอยู่แล้ว
ว้ายชอบลงพื้นกันมาก
เขาลงแล้วลงลงด้วย
อ่ะ
สวัสดีค่ะ แพมูค่ะ
เออ เออ ยังไง
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็จะต้องประมูลพรมกันอีกเนี่ย จะทำยังไง
ไม่ไม่คือรู้เลยนะว่าใครเลี้ยง
อ่าใครนี่ค่ะ
ไม่ใช่นี่แน่นอน
เอออ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้าย
ไม่เหลือพื้นให้นอนแล้ว
อุ้ยพื้นเยอะมากเหลือเลยนู้นสุดนู่นเลยเจนี่
พรมแดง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 
ไม่ไม่เจนนี่ถ้าเจนนี่จะปื้นเจนนี่ต้องกิ้งลงเวทีตอนเนี้ย
ไม่ไม่กิ้งเดียวไม่กิ้งเดียวจะกิ้งคือกิ้งมาอยู่ในใจทุกคนนะคะ
พรมแดง
อ่า
มีแต่คนเล่นมุกเสี่ยวอ่ะ
ไม่คือคือขนาดยังไม่ได้ยังขนาดยังไม่ได้แนะนำตัวนะ
น้อยอ่ะ เราไม่มีอ่ะ
ก็คือทำคะแนนไปแล้ว อ่ะมาเจนนี่มา
ใช่
มันเซ็กซี่หมดเลยมันยากอ่ะ
ยังไง
อ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรหล่นอ่ะ
เฮ้ย
เจนนี่ค่ะ
เอ้ยทานโทษอะอะไรหล่นนะคะเมื่อกี้
เจนนี่หล่น
อ๋อเจนนี่หล่นเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรหล่นอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่คือนึกไม่ไม่คือคือไม่นึกว่าเจนนี่หล่นนึกว่าใจเราหล่นลงไป
ได้
นี่นะเจ้ายังกลัวหนูนะ
จบ
เอาไว้ขึ้นเว้ย